สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ ขวัญแจ้งความแล้วเอาผิดเพจลามกอ้างชื่อคู่ชาคริต เผยเจอผลกระทบหนักตำรวจได้เบาะแสนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ห้าแปด เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมเทคโนโลยี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อาคาร บี ชั้น สี่ ถนนแจ้งวัฒนะ ขวัญอุสามณี ไวทยานนท์นะครับ นางเอกชื่อดังสังกัดช่องเจ็ดสี พร้อมทีมฝ่ายกฎหมายเดินทางเข้าแจ้งความกับ พันตำรวจเอกสมพรแดงดี รอง บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมเทคโนโลยีนะครับ ถึงกรณีมีเว็บไซต์ลามกอนาจารได้เผยแพร่คลิปวิดีโอโดยแอบอ้างว่าเป็นคลิปของนางเอกสาว จากกรณีดังกล่าวเป็นการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงออกสู่โลกโซเชียลนะครับ โดยขวัญเผยว่าขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับ วันนี้จะมาขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจ เพราะที่ผ่านมาไม่คิดว่าจะมีการกระทำที่ต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นผลทำให้เขามาแอบอ้างชื่อตนในลักษณะที่ตนไม่ได้กระทำตามคลิปดังกล่าว และเกิดการแสวงหาผลกำไรด้วย ซึ่งมันเสื่อมเสียชื่อเสียงตน ส่วนเอกสารที่เข้ามาแจ้งความครั้งนี้ก็มีเท่าที่หลายคนติดตามข่าวหรือได้เห็นกัน ตนมีข้อมูลเพียงแค่นั้น แต่ถามว่าสงสัยใคร ไหมนะครับ คนที่ทำคือ ตนก็ไม่ทราบเหมือนกัน ขอให้ยกเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อยากดำเนินการให้ถึงขั้นไหน หรือยอมความกันได้ นางเอกสาวตอบว่าอันนี้ขอยกให้เป็นหน้าที่ของทนายและฝ่ายกฎหมายของทางช่องเจ็ดสี ในครั้งนี้มีชื่อของพระเอกหนุ่มชาคริต แย้มนามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ได้มีการพูดคุยหรือเปล่าว่าจะมาดำเนินการร่วมกัน ขวัญกล่าวว่าไม่มีเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ภาพที่เคยออกไปทาง โซเชียลมีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง เยอะนะคะ คือคิดในใจ ขอใจเราแล้วกัน คำตอบนี้ขวัญคิดว่าทุกคนตอบได้ ถ้าเกิดมาคิดว่าลองเป็นขวัญดูค่ะ ส่วนผลกระทบเรื่องงานยังไม่มีค่ะ แต่ที่ผ่านมาขวัญก็ตามดู ได้ไม่หมด ว่าเคยมีโดนเอาไปแอบอ้างเพื่อหาผลประโยชน์ที่ไหนอีกไหม ส่วนก่อนหน้านี้มีคนนำรูปไปตัดต่อนั้น คือขวัญขอตอบแค่กรณีวันนี้ แต่ภาพดังกล่าวที่เห็นภาพตามกันตาม เฟซบุ๊ก นั้น ขวัญขอพูดโดยรวมว่ามันคือการย้ำข่าว ซึ่งภาพที่ขวัญให้สัมภาษณ์คือเกิดเนื่องในกรณีหลายปี แทบจะสิบปีมาแล้ว ณ กองละครหนึ่ง ถ้าทุกวันนี้ยังอยู่ก็จะทราบว่าละครเรื่องอะไร และมาย้ำเป็นภาพเฮดไลน์ข้างล่าง จากขวัญและรุ่นพี่ที่เป็นนักแสดงด้วยกัน และมีรุ่นพี่ผู้หญิงมาเกี่ยวโยงด้วย ซึ่งทั้งหมดไม่ใช่ความจริง ก่อนหน้านี้เห็นว่าเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ด เขาว่ายังไงบ้าง ผลก็มาเป็นต่อเนื่องถึงวันนี้ค่ะ ทางช่องเจ็ดก็ช่วยสนับสนุน และพยายามหาทางแก้ไขและทางออกที่ดีที่สุดค่ะ อยากให้เป็นบรรทัดฐานกับเพื่อนในวงการใหม่ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องดำเนินคดี นางเอกสาวตอบก็ด้วย อีกอย่างหนึ่งตนเข้าใจว่านักแสดงหรือคนที่อยู่ในวงการเราเป็นคนของสาธารณะจริง แต่เราไม่ได้เป็นคนของสาธารณะที่เป็นของเล่นของประชาชน หรือของเล่นของนักเลงคีย์บอร์ดที่ไหน เราทุกคนอยากได้การเคารพซึ่งกันและกัน หลังจากวันนี้คิดว่าจะมีกรณีแบบนี้อีกไหม ขวัญกล่าวว่าที่ผ่านมาก็มีเรื่อยๆ แต่ขอให้ทุกวันมีการพัฒนาขึ้นแล้วกัน ไม่ได้หวังว่าจะให้ไม่มีเลย แต่ขอให้ทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรขอให้ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นในทุกวัน อยากฝากอะไรถึงคนที่แชร์ไหม เพราะส่งผลเสียถึงเรา นางเอกกล่าวว่าอยากฝากถึงทุกคนที่ใช้โซเชียล ขวัญก็ใช้แต่เราอยู่ในในบ้านเมืองสังคมเดียวกัน อยากให้เคารพกฎเกณฑ์บ้านเราไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน มีกฎมีกติการักษาน้ำใจกัน ถ้าเกิดเราไม่ชอบใครเราก็อย่าไปทำร้ายเขา เพราะทุกคนมีชีวิตและรักชีวิตของตัวเอง อยู่ด้วยกันด้วยความรักดูแลกันดีๆนะคะ ด้านพันตำรวจเอกสมพรกล่าวว่าวันนี้คุณขวัญอุสามณีเดินทางมาแจ้งความเนื่องจากมีคลิปที่ไม่เหมาะสมโพสต์อยู่ในสื่อออนไลน์ทำให้คุณขวัญได้รับความเสียหาย แต่ถามว่าใครเป็นจำเลยคือทางคุณขวัญยังไม่รู้หรอกครับว่าเขาชื่อจริงว่าอะไร เพราะเจ้าหน้าที่ เพราะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องทำการสืบสวน แต่เรื่องเบาะแส ขณะนี้ทางการสืบสวนมันก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถจะมาเปิดเผยได้ ข้อหาที่มาแจ้งวันนี้คืออะไร ในเรื่องที่ไปโพสต์คลิปไม่เหมาะสมแบบนี้มีความผิดตามกฎหมายอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือภาพที่ว่าเจ้าตัวได้มีการออกแบบอ, ออกมาบอกว่าบอกแล้วว่าไม่ใช่ คุณภาพคุณขวัญและไม่ใช่ภาพดาราฝ่ายชายที่ถูกกล่าวถึงมันเป็นการ เป็นเรื่องการหมิ่นประมาทในโฆษณานะครับ นอกจากนั้นลิงก์ที่ว่าเป็นลิงก์ที่มีภาพสื่อไปในทางลามก ก็เป็นเรื่องของการนำเข้าข้อมูลลามกในระบบคอมพิวเตอร์ก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ส่วนโทษคดีนี้มันอาจมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนเรื่องเก่าที่คุณขวัญเคยถูกตัดต่อภาพนิ่งนั้นจริงๆเคยแจ้งไปอีกส่วนแล้วแต่ดูตามข้อเท็จจริงแล้วน่าจะเป็นคนละเรื่องกับครั้งนี้นะครับ สำหรับคนทั่วไปที่แชร์ภาพหรือข้อความโลกโซเชียลแบบนี้มีความผิดไหม อ รองผบก.ปอท.กล่าวว่าภาพที่แชร์ออกมานั้นเรามาถามคุณขวัญเขาบอกว่าเป็นภาพที่เคยปรากฏทางสื่อมาหลายปีที่แล้วแล้วก็มีความเท็จที่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริง เหมือนเป็นการสร้างข่าวเท็จนี่ถือเป็นข้อมูลเท็จที่พยายามจะสื่อสารถึงพี่น้อง เยาวชนที่ใช้สื่อออนไลน์ให้ระมัดระวังในเรื่องข้อมูลอันเป็นเท็จไม่ว่าจะโพสต์เองหรือแชร์มันอาจจะตกเป็นเหยื่อกับคนที่คิดไม่ดีได้ต้องระมัดระวัง กรณีที่เกิดขึ้นจะมีโอกาสต้นตอที่ปล่อยภาพได้ไหม มันไม่ใช่มีโอกาสแต่มันเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ตำรวจต้องทำการสืบสวนต่อไปใครทำอะไรไว้ก็ควรจะได้รับผลกรรมนั้น อย่างลิงก์ที่ว่ามันเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ต่างประเทศนั้น คือต้องอีกสักระยะหนึ่งถึงจะเปิดเผยได้ว่าเป็นที่ไหนนะ